โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเพนอีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมา พูดคุยเรื่องโซเกโนโคโตวารินะเด็กแฝดที่เพิ่งเข้ามาแต่ไม่ใช่ในเซิร์ฟผมนะใครที่เป็นเซิร์ฟแรกๆหรือว่าเซิร์ฟที่เปิดวันแรกหรือว่าอะไรที่แบบมันมาวันแรกๆอ่ะมันก็จะมาวันนี้แต่เซิร์ฟผมอ่ะมัน อีกประมาณวันพุธนู่นอ่ะอีกนานอยู่ประมาณ5วันนะ เราก็จะมารีวิวมาพูดว่าตัวนี้เนี่ยมันเก่งยังไงแล้ว เราก็จะแบบไม่แซะนะเราไม่แซะเหมือนซ่องอะไรอะเกย์อะไรที่เป็นเกย์ครับที่เป็น รูปโปรไฟล์สีเขียวเป็นเกย์เขาชอบแซะครับเราไม่ทำแบบนั้นแล้วนิสัยเราเร็วเราไม่ทำนะแบบน้องๆหนูๆอย่าเอาไปทำตามนะครับเพื่อนๆนิสัยเป็นเกย์แบบคนไม่รู้ใครไอ้เหี้ยโอเคเราก็จะมาอยู่ในหน้าตาของเด็กกระโปรงเด็กเคียโซโนโคโตบารีนะก็เป็นตัวที่เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครที่มีงบจัด5ดาวก็จัดไปเลยนะคุณไม่ต้องห่วงว่าคุณเล่นทีมถึกอาจจะไม่ดีก็พูดตามตรงว่าถ้าเกิดว่าคุณมีเศษแดงก็ทำไปเถอะนะคุ้มแน่นอนมั่นใจอาจมันน่าจะมีประโยชน์มากกว่าอะไรว่าคนที่ปกสีเขียวเป็นเกย์ <laughs> ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยโอเคเริ่มมาเลยจาก skill การโจมตีปกติหรือเรียกว่า skill ย่อยจะสร้าง damage ใส่ศัตรูเดี่ยวแล้วมีโอกาส 50% สร้างผล อัมพาตโอเคสร้างผลอัมพาตก็คือไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ และจะลด def ของฝั่งตรงข้ามอีก 30% เอาเป็นว่าก็จะมีโอกาส 50% ติดอัมพาตแล้วก็มีลด def ฝั่งตรงข้ามอีก 30% โคตรดีดีกว่าแบบใครบางคนที่เกย์ๆหน่อยนะ ส่วน skill Fury Attack หรือว่า ulti ก็จะเป็นการ ulti ไปแถวเป็นแถวแถวหน้าเป็นแถวหน้าแล้วก็จะ วางสถานะมันเป็นสถานะหยอกล้อ ใส่เป้าหมายที่มี HP น้อยที่สุด สถานะหยอกล้อก็คือจะสร้าง damage ใส่ศัตรูที่มีสถานะหยอกล้อไม่ใช่ดิมันจะสร้าง damage เพิ่มเติมใส่ทั้งทีมมันจะเป็นการระเบิดใส่ทั้งทีม 40% จาก damage ที่ตัวที่โดนสถานะ แรงขึ้นจากคิดเป็นค่าเริ่มต้นก็จะมาคูณกันอะไรประมาณนี้แหละส่วนถ้าเกิดว่าเราปลุกอาวุธนี่ก็จะเพิ่มเลือดขึ้นมา 15% แล้วจะถูก damage อะไรสักอย่างนะแต่ผมก็ไม่อ่านหรอกนะมันไร้สาระนะเราก็จะไปต่อ skill passive เลยแล้วผมจะพูดย่อๆความเด่นนะส่วนย่อยๆเนี่ยมันก็ผมสรุปให้ง่ายผมจะไม่อ่าน skill นะเพราะว่ากูรู้มาแล้วครับ ส่วน skill passive ของโซเกโนโคโตวาริก็จะเพิ่มอัตราลด damage เพิ่มขึ้น อัตราลด damage เพิ่มขึ้น Fury Attack มีโอกาส 25% อัมพาตใส่เป้าหมายโจมตีต่อเนื่องหนึ่งรอบทุกครั้ง unit ฝ่ายตน โจมตี unit ที่มีเครื่องหมายหยอกล้อโซเกโนโคโตวาริก็เอาง่ายๆเลยก็คือ ulti เนี่ยพอเวลาเราแบบมันจะมีอัตราลด damage ใช่ไหมสูงสุดก็ประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะมีโอกาส 25% อัมพาตใส่ศัตรูที่มันตี ulti นะแล้วก็จะแบบเวลาที่มีคนน่ะมาไปตีตัวที่ติดสถานะหยอกล้อโซเกโนโคโตวาริหรือว่าเด็กเปรตเนี่ยมันก็จะเพิ่ม fury ขึ้นไปอีก80 fury ซึ่งเยอะมากเลยนะ80 fury เนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับถ้าเกิดว่าคุณมี6ตัวตีโดนตัวที่มีหยอกล้อก็เพิ่มไป เท่าไหร่กูก็ไม่รู้แล้วค่อยไปคูณกันเอาเองนะเอาเป็นว่าตัวนี้เก่งแบบเก่งแน่นอนนะแบบ ถ้าแบบไม่เป็นเกย์แล้วก็ไม่แซะคนอื่นก็น่าจะเก่งอยู่เอาเรื่องอยู่ตัวนี้ถือว่าโอเคส่วนถ้าเกิด อันนี้ มันจะพูดทำไมวะไม่เข้าใจ ไอ้เหี้ยแล้วจะร้องไม่หยุดเลยอ่ะเป็น skill ไอ้เหี้ยลืมกดผิดเอา โอ้ยเกมกากจัดเลยกูทำคลิปแล้วเป็นตลอดเลยโอเคพรสวรรค์ก็จะในอารีนาและศึกเคมปัจจิจะอัพ ATK Def และ HP เพิ่ม3อย่างเลย ATK Def และ HP 3% ถ้าเกิดมันอัพสุดนะเป็นพรสวรรค์นะ ส่วนโซพิเศษก็จะตัวละครสาย ATK จะทั้งหมดจะเพิ่ม Hit Effect ขึ้นประมาณ 33% หรือ 44% 30 สละ ตัวสายดาบนะก็จะเพิ่มอัตรา Hit Effect ก็คือสถานการณ์ติดสถานะก็พวกใบก็ลหุ่นอะไรประมาณนี้นะสำหรับโซต่อสู้พิเศษสีทองของมันตัวนี้ก็เป็นสายหงนะ นี่ก็ เป็นสายหงชิวๆเลยส่วนการจัดทีมก็ไปดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวผมจะสอนวิธีจัดทีมทีมถึกและทีมรับและทีมอะไรด้วยกับตัวโซเกโนโคโตวาริโอเคสำหรับการจัดทีมของโซเกโนโคโตวาริผมก็จะแนะนำสำหรับคนที่มีเป็นสายเติมมีป้าหรือว่าป้าลุนครบมีโซอาซูล่าผมก็แนะนำให้เบียคุยะใส่โซ กูจัดทีมเฮียอะไรกูเนี่ย ก็ให้เบียคุยะเนี่ยยืนตรงนี้ผมจะให้เนี่ยให้คุณมองว่าเนี่ยไอ้ไวจิโกะเนี่ยไอ้เนี่ยเป็นโซเกโนโคโตวารินะตำแหน่งวางตรงนี้ปั๊บ แล้วคุณเนี่ยก็เอาเบียคุยะเนี่ยใส่โซอาซูล่าให้ป้า buff แล้วมันจะได้ ulti พอมัน ulti จะเพิ่มผู้รี่แถวหลังเท่ากับว่าแถวหลังเราจะได้ ulti 3ตัวเลยมันก็จะ combo ให้โซกโนะไม่ใช่ดิให้โทเซนแล้วก็อุคิโอล่าแล้วก็เบียร์แล้วก็โซโกโนโคโตวาริคีระแล้วก็ไอเซนเปิดไปถ้าเกิดว่าคุณเล่นทีม speed แบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะปิดฝั่งตรงข้ามได้ประมาณ800 ล้านเปอร์เซ็นต์นะเอาเป็นว่าตายห่าแน่ๆส่วนใครที่เล่นทีมถึกก็ไม่รู้เหมือนกันนะเล่นทีมถึกเล่นยังไงไอ้โบฮูอีดีอันนี้เพราะผมไม่เคยเล่นทีมถึกเนาะผมไม่อยากไปแนะนำอะไรที่มั่วซั่วเกินไปใครที่แบบเล่นทีมถึกอะไรเนี่ยเด่นๆก็ เรื่องของคุณนะผมไม่ถามเอาเป็นว่าใครที่จัดทีมแบบเนี้ยผมมั่นใจว่าคุณ ชนะได้พวกที่เล่นถึกๆอะคือตบได้แบบ easy อะส่วนใครที่แบบเป็นสายฟรีว่าจะเล่นตำแหน่งยังไงก็เรื่องของมึงนะกูไม่เป็นสายฟรีกูไม่รู้ด้วยหรอกไอ้เหี้ย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละเป็นไงเป็นการรีวิวที่โคตรเร็วและโคตร dark แต่คือถึงเราจะเร็วแค่ไหนเนี่ยเราก็จะไม่เกย์นะเราต้องเข้าใจด้วยว่าเราจะไม่เกย์คือเราจะไม่แซะคนอื่นด้วยเพราะว่าผมต่อให้บางทีเนี่ยมันก็จะมีเด็กกระโปรงไม่ใช่ก็มีแบบคนแก่แบบเป็นเกย์หน่อยนะที่ไม่รู้เรื่องว่าผมอ่อนให้อยู่ คือนี่ครับที่ผมอ่อนให้คืออะไรนี่ดู กรอบตัวละครผมยังไม่กรอบส้มอีกโคตรเยอะดูสิดูกรอบตัวละครสีส้มผมดิยังไม่ทันได้ขึ้นสีส้มอีกโคตรเยอะ speed ผมอะมันยังได้ไปอีกเยอะมากเลยแต่ว่ามันจะมี ซ่องคนหนึ่งอะที่เกย์หน่อยอะครับมาแซะว่าผม speed ตามคนอื่นโอ้โห คุณดูไว้ครับคือผมยังไม่ทำกรอบทองเลยผมอ่อนให้รู้หรือเปล่าเนี่ยอ่อนให้นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือแซะไปทั่วเป็นเกย์ด้วยประเด็นนะ ใครที่ติดตามอยู่ก็เลิกติดตามแล้วไม่ติดตามผมซะเพราะว่าคุณอาจจะโดนเขาแบบเขาเป็นเกย์ไงก็น่าจะรู้กันอยู่นะคือผมอ่อนให้แบบคนอื่นในเซิร์ฟหรือว่าเพื่อนๆในเซิร์ฟที่เซิร์ฟนอกให้เขานั้นมีโอกาสชนะผม ผมไม่อยากไปแบบทำร้ายแบบหรือว่าอะไรทำให้คนแบบ ที่เขา speed ตามผมอะครับที่แบบมันน้อยใจอะไรเงี้ยเป็นว่าผมก็อ่อนให้อยู่นะที่ speed ผมตามเนี่ยหรือว่า speed ผมน้อยนี่ก็เพราะว่าอ่อนให้โอเคสำหรับวันนี้ ก็พอแค่นี้เหี้ยโคตรเกย์เลยพอดีผมไปดูคลิปซ่องนึงครับไม่เอ่ยนามแล้วก็นั้นเป็นซ่องเกย์พอดีเขามาแซะผมมันทำกันเกินไปหรือเปล่าโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอเพียงขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับคำหยาบหรือว่าคำไม่สุภาพอันไหนที่พูดออกไปเพื่อนๆอาจจะไม่พอใจก็เรื่องของมึงโอเค